ดอกแก้วค่ะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม เสื้อคลุมดอกแก้วอกสามสิบหกนะคะ น่ารักน่ารัก อ่า เป็นไหมวีนัสเส้นสิบหกนะคะ เพื่อนๆ อ่า คอบัวนะคะ คอบัว นะคะ คอบัว ตรงนี้ผ่าอกนะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ แต่เสื้อเกาะอกตัวเล็กๆไว้ข้างในนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุม ด้วยไหมวีนัสเส้นสิบหกของแม่อ่อนนี่นะคะ อ่า สวยไหมคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง แม่อ่อนจะเอาด้านหลังให้ดูนะคะ นะคะ ด้านหลังก็จะคอบัวเหมือนกันนะคะ คอบัว คอบัวด้านหลัง นะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นดอกแก้วนะคะ ค่ะสวยนะคะตัวนี้ ค่ะ แขนก็พอดีงาม นะคะ เป็นคอบัวมีโบเล็กๆ